เป็นไรครับเป็นไรครับ เต้นเพลงฝนเทลงมาใช่ไหม อ๋อมา <laughs> แมลง เดี๋ยวไหว้บทแป๊บหนึ่งนะครับผมอินดี้วิทยาคลิปนี้จะพามาดูรอบนอกนะครับ บรรยากาศของการแห่ รอบนอกแล้วกันนะสำหรับช่องหลักของเราก็จะคลุกวงในนะครับ คลุกวงในแบบ inside เลยนะครับนะอยู่กับทีมงานแต่วงแทบจะตลอดเวลานะครับ ท่านก็จะได้เห็นบรรยากาศภายในของ การแห่นะครับ แต่อินดี้วิทยาเดี๋ยวเราจะนำเสนอรอบนอกนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่วัดเขาคันทรงนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อู้หนูหนูเก่งมากเลยหนูเตรียมพร้อมใส่หมวกมาคนเดียวแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออแบบนี้เลยที่ครูต้องการลูก อืม เฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวว่าไปสมัครโรงเรียนใหม่มาเขารับยัง
รับแล้ว
รับแล้วจ่ายค่าเทอมไปเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นบวกบวก หัวเราะหัวเราะตบตบมันไหมลุมตบมันไหม
เรียนห้องธรรมดาเหรอ
เออ อ่าส่วนไอเฟสก็ไม่มาอีกแล้วนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับเขาเจ้าแม่อีเวนต์ สารพัดไม่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องแก้ตัวแทนเพื่อนเลย <laughs> นะที่แรกว่าจะให้เป็นตัวหลักก็คงไม่ได้เป็นแล้วแหละนะถ้าถ้าจะอีเวนต์เยอะขนาดนี้นะ มีเขาจะมีเหตุให้ลาอยู่ตลอดเวลาตลอดทุกสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับเราก็นะ วันนี้แก้มเกต แก้มเกตแก้มเกตสองกล้องเมื่อกี้นี่ครูเซตไอ้เนี่ยให้เมื่อกี้ครูเซตไอ้ไอ้ตัวนี้ให้ GoPro เก้ามันไม่ติด ที่หลังก็เดี๋ยวจะเอา GoPro สิบใส่นี่ GoPro เก้าใส่นี่ แต่ว่างานหน้าก็แอดมินคงมาแล้วแหละ แอดมินไม่มา
แอดมินไป admit
แอดมินไปเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
สอบ admit ไง
อ๋อ แบบแอดมิน <laughs> พี่แอมไปไปสอบนะครับ ที่นี่วัดเขาคันทรงนะครับโบสถ์ก็จะอยู่ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคุณหมูเข้ามาแล้วเคยมาแห่ที่นี่อยู่แต่ว่าพอเข้ามาแล้วไม่เห็นโบสถ์นะครับ โอ้สามชาเลยโอ้ ขึ้นสามชาชุดต่อไปเลย เอาละเขาไหว้โบสถ์เสร็จแล้วนะครับสนุกกันเลยดีกว่า ว้าวมีของขลังด้วยนะครับ เรียบร้อย <laughs> ลวนตามระเบียบนะ เป็นไปตามคาดเลยครับเออเมื่อเช้าแก้มบุ๋มทะเลาะกับไอโอ้บนรถมา มันก็เลยคือเล่นเพลงผิดอ่ะพอเล่นเพลงผิดแล้วก็ไม่ไม่มีใครยอมใครอะไรเงี้ยเล่นเพลงล่มเล่นเพลงใหม่ครูให้เล่นเพลงใหม่มาเวลานั่งรถก็ให้เล่นเพลงใหม่มาได้ถือว่าซ้อมอะไรเงี้ยพอเขาเล่นผิดปุ๊บพอล่มปุ๊บก็ไม่มีใครยอมใครทะเลาะกันมา มันก็เลยลวนไปเลยนะครับทีนี้นะพอมันไม่ยอมกันมันก็มันก็ลวนแหละเป็นธรรมดา คือใจมันจะไม่ปกติแล้วนะเวลาที่เวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับนะน่าจะเป็นกันทุกคนแหละ นะพอใจจิตไม่ปกติปุ๊บมันก็จะมีมีเหตุให้แบบเอ้ยจำผิดจำพลาดเล่นลวนเพราะว่าดนตรีมันต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะครับ ดนตรีเนี่ยต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะฮะ นะลวนจิตจิตลวนจิตหลุดไปหน่อยเดียวก็มีปัญหาแล้วนะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศวัดนะครับตรงนี้เหมือนเขาล้างลานเลยนะ ที่นี่ก็ สงบร่มรื่นนะครับ พระใหญ่ชัยมงคลโพธิญาณมีพระด้วยนะครับ สามารถมาปฏิบัติธรรมได้เลยช่วงที่เขาแห่นาครับรองจิตหลุดแน่นอน <laughs> อืม อยากจะรีวิวบรรยากาศรอบๆนะมันเนี่ยที่นี่เขาแห่เร็วนะกลัวแบบ เดินไปที่อื่นแป๊บเดียวกลับมาเขาแห่เสร็จแล้ว เนี่ย ที่นี่จะตั้งอยู่ที่วัดที่นี่จะตั้งอยู่ที่บ้านเขาคันทรงนะครับ บ้านเขา เออบ้านเขาคันทรงแหละ นะเราเคยมาแห่อยู่ทีหนึ่งที่นี่ นะตั้งแต่สมัยนู้น <laughs> สมัยวงที่กำลังเซตตัวใหม่ๆนะครับ เนี่ยที่นี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้บูชาด้วยนะครับนะ มีสถูปมีอ่าศาลามีศาลต่างๆอะไรเงี้ยครับ นะช่วยกันมานะสักการะบูชาได้นะครับมีแม่ตะเคียนแม่ศรีนวลจันทร์นะครับ สาธุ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  มีพ่อปู่ฤาษีด้วยนะครับ สาธุ พ่อปู่ฤาษีอันนี้คือองค์ปู่ ภุชงค์นาคราช ตอนนี้แห่ แป๊บเดียวแห่จะจะสองรอบแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้พวกเขาสลับเล่นไอ้รำวงก่อน เออคุณแม่เริ่มเหนื่อยแล้ว วันนี้เอาน้องเจเจมาด้วยนะครับ น้องเจเจน้องจันเจ้าเอามาด้วย เดี๋ยวน้องจะเหงา <laughs> บรรยากาศหลังขบวนเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผ่านมาเราถ่ายแต่ด้านหน้านะเพราะว่าเราต้องคอยคุมวงอยู่ตลอด คุณหมูต้องคอยคุมวงอยู่ตลอดนะคอยสลับสับเปลี่ยนเพลงนะแล้วก็คอยเดินสคริปต์อยู่ตลอดนะครับไม่งั้นพวกเขาจะจะไม่มั่นใจตัวเองอ่าแล้วต้องคอยอยู่ข้างหน้าเป็นกำลังใจเป็นหูเหงื่อออก เป็น back ให้พวกเขาอยู่ตลอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้พวกเขาก็ นะโอเคแล้วนะครับสามารถจัดสคริปต์เองได้นะครับตามเพลงที่เหมาะสมได้ แล้วก็สามารถเดิน สคริปต์ไปได้เองเลยนะครับก็ไม่มีปัญหาแล้ว เราก็สามารถคุณหมูสามารถเดินถ่ายคลิปได้ตามสะดวกเลยยิ่งถ้าเมื่อไหร่มีตากล้องสองคนเนี่ย โอ้สบายเลยตอนนี้ก็แอบเป็นห่วงตากล้องคนหนึ่งอยู่ว่าเขาจะถือกล้องไหวหรือเปล่านะเพราะว่าแต่ละชุดก็น้ำหนัก ไม่น้อยนะครับ นะแล้วเขาต้องถือสองชุดด้วย ไปรำวงนะ แก้มไปรำวง จบยัง สาวแหล่สาวแหล่ สาวแหล่สาวแหล่ อันนี้เอากองมาเผื่อคนตีสามคน <laughs> เผื่อเจ้าพีคนหนึ่งแต่ว่าพอดีตากล้องขาดนะครับก็เลยเอาพีไปถ่าย นะตากล้องนี่สำคัญนะครับถามว่าทำไมวงเราต้องมีตากล้องถึงสามคนมีครูคนหนึ่งแล้วก็มีเด็กอีกสอง นะเราอ่า ก็เรียกเราเราถ่ายลงโซเชียลด้วยนะครับเราไม่ได้มาแห่เฉยๆนะ นะถ้าไม่แห่เฉยๆก็ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายอะไรก็ได้นะครับเหมือนหลายๆวงนะเขาเน้นคนที่แห่แต่ว่าเราก็ ต้องมีการโปรโมทด้วยนะครับ นะถ้าเราไม่โปรโมทนี่ก็ น่าจะไม่มีงานนะไม่ค่อยมีใครรู้จักเราแน่เลย แต่เพราะนั้นเราจะโปรโมททุกช่องทางที่เราสามารถทำได้นะครับ นะก็เลยต้องใช้ตากล้องเยอะหน่อย งานไหนที่ขาดตากล้องนี่โอ้โหว้าวุ่นเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้ถ่ายรูปอย่างเดียว ถ่ายรูปลงอย่างเดียวเลยนะก็พอมีคนรู้จักบ้างนะครับแต่พอเราได้ถ่ายคลิปวิดีโอ พอได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงแล้วก็เออคนรู้จักเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะ งานก็จะเยอะหน่อยเด็กๆก็จะพอมีรายได้หน่อยนะครับ นะและอีกอย่างหนึ่งพวกอ่ารายได้จากคลิปวิดีโออะไรเงี้ยมันก็พอมีบ้างนะครับพอที่จะเลี้ยงพวกเราได้ นะ เอ๊ะทำไมลูกนิมิตอยู่นะ ลูกนิมิตอยู่นอกโบสถ์ เดี๋ยวจะให้เขาข้ามเพลงเพลงหนึ่งไปเราต่อเพลงใหม่เพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงอ่า เอิญอ้ายเนเด้ออะไรเงี้ยเมื่อกี้เล่นกันมาตามทางอยู่ <laughs> มีการล่มเกิดขึ้นบนรถนะครับก็เลยพวกเขาก็เลยทะเลาะกันเดี๋ยวเราจะให้ข้ามเพลงนี้หน่อยเพราะว่า เพลงเอิญอ้ายเนเด้อต่อต่อสคริปต์ต่อจากเพลงนี้นะครับ เบาด้วยเบาด้วย เบาด้วยเบาด้วย โอ้ข้ามไปวอนวัยรุ่นเลยนะ ไปวอนวัยรุ่นเลย ไม่เอาเพลงใหม่ ไม่เอาเพลงใหม่ไปวอนวัยรุ่นเลย ต้องถ่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เออ ดึงแบบนี้เขายังชั่วหน่อย งานไหนที่เดินเร็วๆเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจเราต้องให้ดึงช้าๆไว้เพราะว่าเจ้าภาพจ้างมาแล้วเราก็อยากให้เล่นให้คุ้มนะครับ แต่บางงานไหนที่แบบเดินอ่าเดินช้าๆแล้วก็เบียดเล่นกันเป็นชั่วโมงกว่าๆเราอาจจะคุณหมูอาจจะมีมีคอมเมนต์ให้ฟังบ่นให้ฟังหน่อยนึงแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะครับนะเพราะว่าบางทีเด็กเหนื่อยเราก็จะเล่าให้คนดูฟังนะว่าเอ้ยมันมันเยอะมันนานเกินไปแล้วมันเหนื่อยเด็กก็จะล้าลงนะเป็นที่มาของเสียงอาจจะ drop นะเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้ใหญ่นะ แต่ถ้างานไหนที่เขาเดินเร็วๆเราก็จะมีการดันสั่งให้เด็กดันไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าทางทางคนแห่ทางนางรำไม่ดันเราก็จะดันกันเองเพื่อให้มันได้เวลาที่เหมาะสมนะครับไม่เร็วเกินไปนะครับอย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะเวลาแห่แต่ละรอบนะครับ นะถ้าเกิดน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงนี้เราก็ไม่สบายใจแล้ว โอเคเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามการแห่แบบใกล้ชิดได้ที่ช่อง YouTube ประถมอินดี้นะครับ แล้วก็ไปดูไลฟ์สดได้ที่ อ่าประถมอินดี้ Fanpage นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยช่อง YouTube เบอ่าช่อง YouTube อินดี้วิทยานะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ